คุณมนฤดี ยมาภัย ชื่อเล่นคือคุณตุ๋ย เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้า เธอเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพราะว่าครอบครัวอยู่ในแวดวงละคร แสดงละครจักรจักรวงศ์วงศ์ เรื่อง พระทิณวงศ์ ยอพระกลิ่น และอีกหลายเรื่อง และแสดงภาพยนตร์เรื่อง น้ำเซาะทราย ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ และเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกตอนอายุ สิบหก ปี จากเรื่องกาม เธอเล่นภาพยนตร์มากกว่า สิบเจ็ด เรื่อง แต่ผลงานที่ทำให้คุณมนฤดี ยมาภัย มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ ละครทางช่อง เจ็ด เรื่อง ดาวพระศุกร์ เล่นกับพล พราพร ซึ่งเป็นคู่ขวัญจอแก้วด้วยกัน เรื่องนี้ได้รับความนิยมมาก คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง เธอได้รับรางวัลตุ๊กตาทองทีวีมหาชนของหนังสือพิมพ์บ้านเมือง จากเรื่องนี้ด้วย และด้วยความดังของเรื่องดาวพระศุกร์ ก็ทำให้ได้นำไปฉายเป็นภาพยนตร์ด้วย เธอเป็นนางเอกสาวหน้าหวาน ผิวสีน้ำผึ้ง ในยุคนั้นเป็นยุคทองของเธอ เป็นนางเอกสาวที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งทางจอแก้ว เธอมีผลงานละครที่ประสบความสำเร็จมากมายหลายเรื่อง อาทิเช่น ดอกโศก อุบัติเหตุ น้ำผึ้งขม นางแมวป่า มัสยา บ้านทรายทอง พจมานสว่างวงศ์ สวรรค์เบี่ยง พลับพลึงสีชมพู ซึ่งเรื่องนี้แม้ว่าจะมีข่าวความขัดแย้งกันในกองละครระหว่างพระเอกนางเอก ซึ่งก็คือพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ แต่ละครเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นกัน ด้วยบุคลิกที่เป็นทอมบอย ไม่ได้คบใครเป็นแฟน เธอเลยมีข่าวซุบซิบกับรัชนุบุญชูดวง ปวีณาชาริฟสกุล และประภัสราชุตานุพงศ์ แต่มนฤดี ยมาภัย ไม่เคยมีประวัติเสียหาย เธอเคยกล่าวว่า ขอให้สังคมมองเธอเป็นผู้หญิงบ้างเถอะ เพราะเธอเจ็บปวดกับคำครหามาก เธอเล่นละครทางสถานีกองทัพบกช่อง เจ็ด จนกระทั่งย้ายมาแสดงละครที่ช่อง สาม เรื่องแรกคือ มนต์รักอสูร และได้เล่นละครทางช่อง สาม ทั้งหมด ห้า เรื่อง จากนั้นก็มาเล่นละครช่อง เจ็ด ที่ถือว่าพลิกมารับบทร้ายที่น่าจดจำคือ เรื่องภาพอาถรรพ์ เล่นเป็นคุณประยง และเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากอีกเรื่องคือ เรื่องนางทาส ที่เธอแสดงเป็นอีเย็น ทาสสาวที่ต้องประสบชะตากรรมอันโหดร้าย ทำให้คนดูสงสารเธอมากทีเดียว ละครเรื่องนี้เธอยังได้รับรางวัลเมขลา สาขานักแสดงหญิงดีเด่นด้วยค่ะ เธอเป็นนางเอกที่มีภาพลักษณ์ของหญิงสาวที่น่าสงสาร และเล่นบทเศร้าได้กินใจ เรียกน้ำตาคนดูได้มากทีเดียวค่ะ เธอแสดงละครทีวีเป็นเรื่องสุดท้ายคือ เรื่องพูดโอละเวง ที่มาแสดงบทรับเชิญ และละครพิเศษเนื่องในวันพ่อ เรื่องรักของฟ้า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และก็ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครทำอยู่ แปด เรื่องทางช่อง เจ็ด หลังจากนั้นก็ออกจากวงการบันเทิงไปมุ่งปฏิบัติธรรม มีคนไปพบเธอที่วัดป่าบ้านตาก หรือวัดหลวงตามหาบัว จังหวัดอุดรธานี และได้รับทราบว่าเธอไม่ปรารถนาที่จะหันกลับมาในวงการแสดงอีกแล้ว และเราก็ขอรำลึกถึงผลงานในการแสดงที่น่าจดจำของเธอ และก็ขออนุโมทนาบุญกับเธอด้วยนะคะ